สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ มาเลย มาทางไหน วันนี้น้องทิพย์จะพาพ่อไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวก็หนึ่งนะคะ แล้วก็มีธุระด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ชายคนโตของน้องทิพย์อยู่เชียงใหม่ เขากำลังจะมีครอบครัวนะคะ จะแต่งงานอะไรประมาณนี้เนาะ แต่งงานหรือหมั้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เขา พี่ชายแจ้งมาแบบนี้เนาะ ก็พอดีที่มันเป็นวันหยุดของน้องทิพย์ น้องทิพย์ก็เลยเรียกพ่อไปด้วย แล้วก็พาพ่อไปเที่ยวนะคะ ดู ใหญ่ยีน้องชายสามสี่คนเราไปวันนี้คือยุ่งมากเลยนะคะ ทั้งเราทำบัตรอันนี้นะคะ มันยุ่งยาก มันยุ่งยาก ไม่ใช่คนเยอะมาก มันยุ่งมากเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้น้องทิพย์ก็จะพาพ่อไปข้ามฝั่งแล้วนะคะ แต่ก็ต้องทำบัตรตรงนี้อีกนะคะ ไม่แน่ใจตอนนี้พ่อเพิ่งมาจากเชียงตุงแล้วก็มาถึงที่นี่นะคะ ก็คือนั่งรถมาไม่ได้พักไม่ได้หย่อนเลยนะคะ แล้วก็และจะไปทำ ตม. และจะเดินทางในเวลาตอนเย็นนี้เลยไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าน้องทิพย์ทำ ตม. ทันก็จะเดินทางเลยนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ โอเค เดี๋ยวน้องทิพย์ข้ามฝั่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องทิพย์จะนั่งรถทัวร์ นั่งรถทำ ตม. ทันไหม อะไรประมาณนี้เนาะ ดู คนเยอะมากเลย ที่ทำบัตรสีขาวอะ รอด่านแล้ว รอด่านอีก รอนู่นรอนี่ คนก็เยอะแยะ ดู ไม่ถึงคิวง่ายๆ เลย
ฟันมันมีแมงแบบ
ฟันมันมีแมง ยายหยีจ้านะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อยายหยีค่ะ
สวัสดีค่ะ ပိူၼ်ႈဝႆႉၵၼ်เหรอ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อยายหยี เราจะไปนอนที่ปองแดง เราจะนอน
โอ้ย รอ รอ รอต่อไป ตอนนี้คือ ประเด็นคือตอนนี้เราหาแท็กซี่ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีแท็กซี่ ไม่รู้ว่าเราทำบัตร ตม. นั่งรถทัวร์ไปได้ไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำบัตร ตม. ก่อน แล้วเราถามเจ้าหน้าที่ที่เขาทำ ตม. เนาะ ว่าเขาจะ ตม. บัตร ตม. เรานั่งรถทัวร์ได้ไหม ถ้านั่งรถทัวร์ได้ก็ต้องจำเป็นต้องนั่งรถทัวร์ไปนะคะ ค่าแท็กซี่มันแพงมาก น้องทิพย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะน้องค่าแท็กซี่คือ 3,500 นะคะ ไปถึงเชียงใหม่เนาะ ไม่รู้ว่าแพงหรือถูกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าน้องทิพย์จะ ออกทริปครั้งนี้คือออกแบบ ประหยัดงบนะคะ <laughs> โอเค รอทำบัตรตม.อยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้ ไม่รู้ว่าจะแน่ใจได้ไปถึงเชียงใหม่ไหม เพราะว่าที่ทำตม.อ่ะเขาหยุดตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เขาก็กำลังทำเอกสารไปยื่นอยู่ค่ะ แล้วก็รอดูอยู่ว่าจะได้ไปไหมคะ ถ้าไม่ได้ไปก็ พาพ่อเที่ยวเชียงราย แล้วก็งานแต่งของพี่ชายก็น่าจะไม่ได้ไป แล้วก็ต้อง ไม่ได้ไปก็ต้องโอนเงินให้แกแบบนี้เนาะ <laughs> จริงๆก็อยากไป เพราะว่าพี่ชายกับพ่อก็ไม่ได้เจอกันประมาณ5ปี เกือบ5ปีแล้วนะคะ เขาไม่ได้เจอกัน ก็เลยอยากจะพาพ่อไปเที่ยวหาพี่ชายคนโตนะคะ ที่เชียงใหม่กัน ตอนนี้รอบัตรตม.ก่อนค่ะ ตอนนี้คือเราทำบัตรตม.ได้แล้วนะคะ วันนี้เฉพาะพิเศษนะคะ ก็ทำไปเชียงใหม่เลยนะคะ ก็คนละ 1,500 บาทนะคะ เรา3คนก็ 4,500 เนาะ เราก็ทำไปแค่ เที่ยวได้แค่ 7 วัน แต่น้องทิพย์ก็น่าจะไม่อยู่ถึง 7 วันนะคะ ก็คือเราไปงานแต่งของพี่ชายเนาะ เท่าไหร่เราก็ต้องไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราก็อยากไปมีหน้ามีตาให้พี่ชายนะคะ นี่น้องทิพย์จะไป รถมันเย็นเกินไปแล้ว คือมันไม่มีรถที่ ไปเลยตรงเลยเชียงใหม่เนาะ น้องทิพย์ก็ต้องนั่งต่อเชียง แม่สายไปเชียงราย เชียงรายขนส่งเชียงรายจะมีรถไปเชียงใหม่ไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็รอดูกันนะคะ ถ้าไม่ได้ก็น่าจะนอนที่เชียงราย1คืนนะคะ อันนี้ก็นั่งรถแบบนี้ไปนะคะ ราคาก็100 บาทนะคะ ก็ไม่ค่อยแพงนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องที่จะขึ้นไปแล้วก็เราออกเดินทางโดยรถนี้นะคะ น่าจะประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะไปถึงเชียงรายกันนะคะ เราติดตามชมกันนะคะ นี่ตอนนี้รถกำลังออกเดินทางแล้วนะคะ เชียงรายขนส่งเชียงรายไปถึงขนส่ง ขนส่งแม่สายไปถึงขนส่งเชียงรายจะใช้ เวลากี่ชั่วโมงก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางไปก่อน ไม่รู้ว่าล่วงหน้าจะมีรถให้เราต่อไป เชียงใหม่ไหมเนาะ ก็รอลุ้นกันไปนะคะ น้องทิพย์มาครั้งนี้ไม่มีแพลนอะไรสักอย่าง โรงแรมก็ไม่มีแพลน อะไรก็ไม่มีแพลน ไม่มีจอง ไม่มีอะไรสักอย่างเลย คือพี่ชายก็บอกกะทันหันมากเลย ก็เลยไม่มีเวลาทำเนาะ ทำแต่งงานแล้วก็ไม่มีเวลาจองนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องทิพย์ก็ได้แจ้งในกลุ่มของน้องทิพย์แล้วว่าแถวๆนั้นมีโรงแรมอะไรไหม ก็มีพี่ๆหลายคนแนะนำมาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในนั้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงเนาะ เชียงใหม่ แม่สายถึงเชียงใหม่นี่น่าจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงอยู่นะ ก็น่าจะถึงค่ำมืดเลยแหละ คราวนั้นก็น่าหาโรงแรมยากไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงไฮซีซั่นด้วย แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ ก็น่าจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะ โรงแรมน่าจะไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็รอลุ้นกันนะคะ ลุ้นกันอย่างเลยเนี่ย กะทันหัน สโลโมสโลเมกอะไรเยอะแยะเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้นั่งรถแล้ว ไปถึงเชียงรายก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ถ้าไม่มีรถไฟก็น่าจะพักที่เชียงรายกันหนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าๆก็ตื่นมาก็ไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ก็น่าจะไป เดี๋ยวเราดูกัน ก็ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน รอลุ้นกันเลยนะคะ นี่ พ่อของน้องทิพย์นั่งข้างๆนู่นนะคะ กับหลาน พ่อก็นั่งรถเมล์ครั้งแรก <laughs> ยิ้มมาก น่าจะถูกใจอยู่ ไม่เคยนั่งเลยนะ ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจไปทั้งหมดเลย นั่งครั้งแรก วันนี้น้องทิพย์ได้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็น้องทิพย์ก็ให้คนรถเขามาส่งนะคะ นี่โรงแรมของน้องทิพย์นะคะ ไม่ค่อยมีคนเลย ดูแบบ น้องทิพย์ไม่เคยเจอโรงแรมแบบนี้เลยอะ เขาก็ได้ ดู นอนคนเดียวเองเนาะ เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้ไม้เก่าๆ
แล้วก็ที่ใส่เสื้อผ้า
ก็แล้ว นี่โรงแรมจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องนอนก็มีประมาณนี้ แล้วก็ดูห้องน้ำสิ มีน้ำอุ่นด้วย แล้วก็ห้องน้ำน่าจะไม่ค่อยมีคนมาพักนะคะ ดูบรรยากาศ
อันที่พวกอันเจ็ดเขียว
เอาไว้ไหนล่ะ นี่เป็น
ผู้ชายเขาให้ฉีดจุเอาในกาเจอมา
นี่เป็นกระจก เตียงนอน
เตียงนอนใหญ่ ที่นอนสบายนุ่มๆเลยค่ะ
นุ่มๆเลยเหรอคะ ห้องหนึ่งก็ประมาณเป็นห้องแอร์นะคะ ถ้าห้องแอร์นี่ห้องหนึ่งประมาณ 4,000 นะคะ 4,000 เอ้ย 400 ห้องหนึ่ง 400 นะคะ ห้องพัดลมห้องหนึ่ง 300 นะคะ แล้วก็โรงไฟก็มีแค่โรงเดียว ก็มีไฟห้องน้ำ <sighs> เงียบดี สงบดี โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็น้องทิพย์ก็ได้ออกเดินทางมาทั้งวันนะคะ อยากอยู่ที่ดีๆอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าคนรถเขาพาเรามาตรงนี้ได้ยังไงเนาะ เราก็ไม่แน่ใจ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ มันก็ได้แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใกล้ๆขนส่งก็มีโรงแรมอยู่ น้องทิพย์ไปมาช้านะคะ โรงแรมมันเต็ม เพราะว่ามันมีเคาท์ดาวน์หลายๆอย่างในตัวเมืองเนาะ โรงแรมมันก็จะเต็มหน่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะคะ ที่น้องทิพย์ได้ออกเดินทางมาก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะหมดไปในการใช้ทำบัตร ตม. นะคะ ทำบัตร ตม. ก็หมดไป 4,500 มาถึงเชียงรายนะคะ ก็อันนี้ก็คือมาพักที่เชียงรายแล้วนะคะ ไม่ไปเชียงใหม่แล้ว ก็วันนี้เขามีงานที่เชียงราย เขามีงาน เขาเรียกว่างานอะไรนะ งานอะไรข้ามปีก็ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันนะ นี่อยู่ข้างหลังโรงแรมเรานี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานแล้วก็เที่ยวในงาน แล้วก็เราจะรับถึงปีใหม่ไหมก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเรากับน้องชาย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถ้าพ่อนี่ไม่แน่ใจไม่ถึง พาพ่อไปกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราพาพ่อกลับมานอนที่ห้อง แล้วก็กับหลานมานอนที่ห้อง แล้วค่อยเราสองคนกับน้องชายก็ไปรับปีใหม่นะคะ เพราะน้องทิพย์ไม่เคยรับปีใหม่สักครั้งหนึ่งเลยนะคะ ไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่าที่มาเมืองไทยนี่ครั้งแรกเนี่ยที่มารับปีใหม่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ จะสวยขนาดไหน แล้วไปชมกันค่ะ ไปค่ะ
กดนะ
นี่ค่ะ กับน้องชายกับพ่อนะคะ กำลังจะเดินไปกินข้าวที่ในงานนะคะ แล้วก็พาพ่อไปชมงาน โป้หนึ่งเต้ยมาสบอก
เต้ยมาก
พาพ่อไปเดินถนนคนเดินด้วยนะคะ แล้วก็หลาน <laughs> ไม่มีแพลน no plan นะคะ ทริปครั้งนี้ no plan นะคะ มาเจออะไรก็จะไป จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> มากเลย เขานั่นน่ะนะ อย่างนั้น กันตัวเหรอ ได้ยินจำๆ มันตัวเหรอ ဢဝ် မီးဢၼ်ၵႃႈလႃႇ။
ไม่ใช่ อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง จังหวะมาจากข้างหลัง บอกว่าเดี๋ยวหลังจากเที่ยงคืนครึ่งเนาะ เราสามารถที่ออก เพราะว่านี่คืองานเดียวกันทั้งหมดเลย อะไรนะ ข้าวเต้นสีดอกเรา เดี๋ยวเด็กมันจะงง
วันนี้นะคะ
วันนี้ได้มาดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
เราบนเวทีเนาะ แต่ว่าจอ LED เนี่ย เราจะมีอยู่ทั่วงาน
เป็นวันที่ดีมากเลยนะคะ เป็นวันที่สนุกและก็ดีมากจริงๆ เราได้มาดูคอนเสิร์ตศิลปินนะคะ ที่เรารู้จักด้วยนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นในแถวนี้ คนเยอะมาก เขาบอกว่าปีนี้คนเยอะจริงๆ นะคะ
ทานโทษฮะ ทั้งหมดบัตรกี่บาทฮะ ที่นี่อยู่ตรงนี้ ฉันบอกเลยนะ
ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ กำลัง คนก็มารวมตัวกันหน้าเวทีหลังเวทีเนาะ แล้วก็มารวมตัวรอรับปีใหม่นะคะ รอดูพลุสวยๆ นะคะ น้องทิพย์ก็ไม่เคยมาเจอแบบนี้เนาะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยที่มาเจอแบบนี้นะคะ ไม่มีแพลนอะไรสักอย่างหนึ่ง มาเจอแบบนี้ก็คือสุดยอดมากจริงๆ นะคะ เดี๋ยวชมดอกไม้ไฟกันสวยๆ เลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ชมดอกไม้ไฟนะคะ มันจะสวยขนาดไหนก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ก็คือน้องทิพย์ก็มารอตามเขานะคะ มารอยืนดูตามเหมือนเขาแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็งานจบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ไม่เคยเห็นพลุสวยขนาดนี้เลย เห็นแต่ใน เห็นแต่ในทีวี หรือเห็นแต่ในคลิปเนาะ อันนี้มาเห็นจริงๆ มันสวยตื่นตาตื่นใจมากเลย มันสวยจริงๆ นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันเดินกลับมานะคะ ไม่มีอันตรายอะไรเลย เพราะว่าที่นี่เขาก็เดินกันนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ สนุกมาก ไม่คิดว่าจะมาเจองานแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่คิดไม่ฝันเลย ไม่ได้ตั้งใจมาด้วยซ้ำนะคะ แล้วมาวันนี้ก็เหมาะเจาะพอดีเลยนะคะ ที่ดีนะที่ตัดสินใจบอกว่า ออกเดินทางทางแม่สายวันนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเรานอนที่แม่สาย เราออกเดินทางพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าจะไปถึงเชียงใหม่กี่ชั่วโมงเนาะ เพราะว่ามันเดินทางไกลเชียงใหม่นี่ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆ นี้เนาะ แล้วน้องทิพย์ก็ตัดสินใจว่า เรามาพักที่เชียงรายแล้วก็หาตั๋วรถแล้วก็ข้ามไปอีกนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าเดินทางเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย